คุณอันอันนี้สดเลย สวัสดีแจ็คกี้ด้วยนะคะ เจ้าของร้านอาหารไทยในเวสต์ปาล์มบีชแต่ว่าตอนนี้เราขับมาน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะสี่สิบห้า
สี่สิบห้านาที
นาที
สี่สิบห้านาที
คุณมันเป็นอะไรที่แบบคือร้านร้านแห่งเนี้ยเป็นร้านร้านที่นางชอบมาก แล้วอยู่ขับรถมา สี่สิบห้า นาที จริง ๆ ก็มานั่นนี่โนนแล้วมันอยู่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรนะเธอติดกับท่าท่าเรือ Fort Lauderdale
Yeah, Port Everglades.
ซึ่งเป็น calling station ที่หลายคนลูกเรือจะต้องมาซื้อของบริเวณแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วอีฉันขนาดเลิกเป็นลูกเรือตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า บางคืนบางที ฉันก็ยังฝันอยู่ว่า เอ๊ะทำไมคืนนี้ฉันแปลก ฉันฝันถึง Fort Lauderdale นั่นนี่โน่น เป็นแบบเป็นบูธเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยค่ะ นางก็ตอนนี้พอมาถึงปุ๊บฝนตกนะ เมื่อกี้ตอนเดินมาฝนไม่ตก
ใช่
แล้วก็ say hi to เจด้วยนะคะเจ Hola เอ่อ
Hola.
Hola ต้อง hola มะ is that hola อ๋อ Hola hola yeah เจเจนะคะ แล้วก็คือไม่คิดไม่คิดว่าจะได้กลับมายืนที่เดิมที่นี่ มาโดยที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกเรือ แต่ว่ามา ด้วยความเป็นส่วนตัวอ่ะตอนนี้สั่ง
Oh yeah, Pussy.
fish and chip ไปนะคะ แล้วก็แซนด์วิช
Fish and chip here.
All right, fish and chips.
Is my fish and chip?
Yes.
Yes.
Look salmon.
เนี่ยค่ะคุณอเมริกันเขาชอบกินแบบนี้
Yeah.
Thank you. What kind of fish this one?
Uh, it's a mix. I don't know. Red bread.
เอ่อไม่รู้เป็นปลายี่ห้อปลาอะไรไม่ใช่ยี่ห้อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น fish and chip เห็นไหม
I told you.
What is this?
Look, uh, salmon grilled salmon sandwich.
Salmon sandwich. Grilled salmon sandwich. Oh my gosh, look very nice, yummy yummy เนาะ
Yeah.
แซลมอนซึ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแซลมอนของเจนะคะ That's his order salmon
Pink.
แล้วก็ What's your favorite sandwich something?
So yeah, that's my
มามาแล้ว อ่ะปลาใช่ไหม
that's my ใช่
ปลาอะไรอ่ะเธอ
That's uh, the soul
อ๋อเป็นปลาเป็นปลา sole ปลาตาเดียวเนาะ sole เนี่ยเนาะ
ใช่ปลาเดวโซปลาตาเดียว
เออ sole นี่เป็นปลาตาเดียวนะคะ ตอนที่ฉันเป็นลูกเรือ ลูกค้าก็จะมาถาม what does what is sole fish? What is the kind of fish? Snapper นั่นนี่โน่นเอออ่ะ enjoy bon appetito
โอเคค่ะ
ค่ะ